ครับผมสวัสดีครับ BAOKASET นะครับผม อาจารย์นุกูลแก่นจันทร์หรืออาจารย์อ้ำ ผมเป็นหัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ ครับวันนี้ผม แวะมาที่วัดป่ามัชฌิมวาสนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวัดดงเมือง นะครับ วัดนี้มีความพิเศษมากนะครับตั้งแต่ผมมาเรียนที่ ราชมงคลกาฬสินธุ์เนาะตั้งแต่ปี39 40นะฮะจนผมมาทำงานปี 46 ผมก็ไม่ ได้มีโอกาสมาตลอดครับ มาที่นี่ครับมาทำบุญแล้วก็มา ทำภารกิจอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ประมาณปี 2557 ครับ ผมก็ได้ รู้จักกับ พระครูท่านหนึ่งนะพระครูสุทธิวัฒน์นะฮะหรือที่เรียกติดปากว่าครูบาจร นะครูบาจรนะครับก็เหมือนเคมีตรงกันครับผมบอกตรงครับครูบาจรชอบถ่ายรูป นะชอบกล้องชอบโดรนชอบทุกอย่างนะครับผมก็ได้พูดคุยท่านใน Facebook ตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา และมีวันหนึ่งนะครับย้อนไปเมื่อปีที่แล้วปี 67 ครูบาจรก็ได้จากพวกเราไปนะครับฮีสโตกนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับผมได้ทราบข่าวจาก ทางวัดนะครับว่า ร่างของครูบาจรนะครับอัฐิหรือกระดูกของครูบาจรได้กลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ทุกคนร่วมอนุโมทนาก็แล้วกันนะครับวันนี้ครับผม ขออนุญาตนะครับไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผม ครับ นมัสการครับครูบาครับ โอ
เลย้
ครับ
เรียนเหรียญอยู่นี่แหละ
ครับนมัสการครับ มาก
เนี่ย
นี่แหละครับผมมากราบเพื่อนนะครับ
เพิ่นพิมพ์อัน เฮ็ดอัน สกุลเพิ่นผิดก็เลยมาแก้แล้ว
บอ อ๋อครับครูบาท็อปโอ้ยนมัสการครับเนี่ยครูบาท็อปนี่ก็ สานต่องานครูบาจรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ ครับตอนนี้ก็ทีมงานทาง เพจของวัดป่ามัชฌิมวาสครูบาท็อปดูแลเนาะรูปภาพวิดีโอนี่แหละครับ องค์นี่แหละครับที่สานต่อท่านนะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะครับย้อนไปเมื่อ ปี67นะครับเหลือซ้ำเนี่ยเนาะครูบาท็อปเนาะ โอ้ครับพี่น้องครับนี่ครับ เห็นกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ ครูบาจรเพิ่นก็นี่ครับ เป็นมอบให้ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเมื่อวานได้ทราบข่าวจากในเพจ เพิ่นว่าเพิ่นกลับมาวัดแล้วครับนี่ครับนี่ครูบาจรครับ ที่เขาคุยกันครับ ครับ ครับกระดูกท่านขาวสะอาดมากครับ นี่ครับ61 ปีครับ นี่ครับเฮ็ดให้คนเฮา รู้จักละสังขารเนาะทุกคนเนาะได้ปลงได้หยังนะครับผม นะครับผมมาเนี่ยก็ตื่นเต้นนะครับ เคยคุยท่านเคยพูดกับท่านมา10 ปีเต็มๆครับกับครูบาจร ได้คุยได้เว้านำเพิ่นนะครับ สุดท้ายนะครับเพิ่นก็ หลังจากที่เพิ่นได้ มรณภาพแล้วเพิ่นก็ยังมีคุณประโยชน์ให้กับวงการแพทย์ของ นิสิตแพทย์ของเฮาอีกนะฮะสุดท้ายก็ กระดูกเพิ่นนะครับอัฐิเพิ่นก็ได้กลับมานะครับมาอยู่นี่นะครับ ช่อง YouTube ผมอย่าติดเหลืองเด้อครับอันนี้มันเป็น <laughs> ครับอันนี้มาจากไสนอครับโทษครับ
สหัสขันธ์ครับ
โอ้คือใกล้ๆนี่เนาะครับผมมาดูบ่ครับ
เทื่อที่สองครับ
เทื่อที่สองเนาะเป็นจั่งใดครับเทื่อที่สองแล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เนาะ ครับ <laughs>
เจดีย์เสร็จก็เพิ่งมานี่แหละ
ครับ ครูบาครับผมคิดฮอดไอ้ อันเท้าเพิ่นไหมตีนเพิ่นไหม
อืม
ใส่เกิบแตะยางต่ำต่ำต่ำแล้วเนาะเร็วได้ยางเร็วได้นี่เด้อเนี่ย
อืม
เหลือซ้ำนี่เนาะชีวิตเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปกับครูบาจรก่อน
เปิดตู้บ่เอาเปิดตู้บ่เอา
โอ้ได้ครับครูบาทอเปิดให้ผมบ่
เราจะกินได้
มันจังบ่สะท้อนครับผมบ่ซีเรียสครับผม ผมขอให้ ได้เห็นชัดๆบ่ต้องมีกระจกกั้นไหมครับ ยังจำเสียงเพิ่นได้ตลอดครับอาจารย์อ้ำอาจารย์อ้ำ <laughs> โอ้สาธุครับครูบาจรครับ
อ่า เราจะกินมือกันนะกินกินกินมากเลย
ไม่เป็นไรครับ นี่ครับทุกคนครับผม สุดท้ายก็เหลือซ้ำนี่แหละครับ โอ้ ผมดีใจอย่างหนึ่งเนาะกระดูกเพิ่นขาวขาวนวลเลยครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าตรงหน้าอกเพิ่นเป็นอย่างเนาะหรือว่าอาจจะเป็นกระดูกอ่อน
ขาว
ผมคิดว่านะ ตรงหน้าอกเรานี่จะอ่อนที่สุดนะผมก็ไม่รู้ผมเป็นหมอทางสัตวศาสตร์ครับแต่ว่าทางแพทย์อาจจะไม่รู้ตรงนี้มันจะเป็นกระดูกอ่อน
อืม
กระดูกอ่อนตรงหน้าอกนี่จะอ่อนแอมากครับเลยตรงนี้บัดนี้เพิ่นก็เลยน่าจะเฮ็ดเป็นเหมือน จำลองขึ้นมาเช่นว่าเป็นซิลิโคนเป็นอย่างไหมครับดำๆบ่แม่นกระดูกเด้ครับครูบาท็อป
เขาเอามาเชื่อมเอามาแต่งใส่
เพราะว่าตรงนี้คืออ่อนที่สุดนะทุกคนหน้าอกอันนี้คือลิ้นปี่ครับเนี่ยครับลิ้นปี่
อ่าอ่อน ลิ้นแมน
นะครับ เนี่ย สุดท้ายก็คือเหลือซ้ำนี่แหละครับ
ไปไป นี่เบอร์
ครับ เบอร์บอกเอาครูบาท็อปอยากบอกหยัง
อ่านี่จับเลยจับเลยเจ
พี่น้อง โอ้ผมบ่กล้าจับเลยครับ เพิ่น
อืมดู
เห็นบ่เพิ่นไป
เอาดูนี่
พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเนี่ยพระครูสุทธิวัฒน์ครับ
ชื่อ
เอาแล้วแต่ผู้ใดสิโชคสิหมานครับงวดนี้ครับผมเห็นแล้วล่ะครับ
<laughs>
ผมขอสัมผัสครูบานะครับครูบาครับ
อืม
ครับ ครับสิประมาณนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปครับครูบาจรก็ได้ครูบาท็อปไทยให้ครับ เอาครับพี่น้องครับกะจังไดครับสุดท้ายก็คือเหลือจำนี้แหละครับให้ฮักกันแพงกันตลอดเด้อครับ อย่าทะเลาะกันเอาแต่เรื่องดีๆคุยกันนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่า สิ้นสุด ไอ้วิญญาณเฮายามไหนนะครับอยากให้ฮักแพงกันครับบ่ว่าสิเป็นวงการหยังก็ช่างครับผู้ใดเบิ่งคลิปผมในช่อง BAOKASET ก็คือวงการงัวควายวงการควายตัวนี้ทะเลาะกันหลายๆครับผมฝากด้วยพี่น้องครับอย่าทะเลาะกัน สร้างสรรค์และก็พัฒนาวงการควายให้มันดีครับสุดท้ายก็เอาหยังไปบ่ได้ครับเอาแต่คุณความดีใส่กันครับพี่น้องครับ โอเคครับขออนุญาตปิดคลิปสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ กระดูกเพิ่นขาวจนพูนเลยครับแต่ว่าฟันเพิ่นยังงามอยู่ครับ
งาม
คือเก่า
เพิ่นไป
เรียง
เฮ็ดฟัน
ครูบาทำปิดเลยครับปิดเลยครับปิดเลยครับสาธุครับ